สินเชื่อไม่ต้องมีบุคคลค้ำจากธนาคารกรุงไทย Smart Money ก่อนที่จะเข้าไปติดตามรับชม หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station และนี่คือช่วง BY Story วันนี้เรามีสินเชื่อดีๆจากธนาคารกรุงไทยนะคะ จะมาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งเป็นสินเชื่อที่ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำด้วย สามารถกู้สูงสุดได้ถึง 5 เท่าของรายได้ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวนี้จากทางธนาคารนะคะ ต้องบอกเลยว่ากู้เงินได้ง่าย ๆ ทั้งพนักงานประจำและผู้ประกอบอาชีพรายย่อย ซึ่งเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล วงเงินกู้สูงสุดเนี่ยสามารถกู้ได้ถึง 5 เท่าของรายได้เลยนะคะ แต่ไม่เกิน 1 ล้านบาท ไม่มีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารกรุงไทยก็สามารถทำได้ด้วยนะคะ เพียงแค่มีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไป ไม่ต้องมีหลักประกันหรือคนค้ำประกันค่ะ ซึ่งทั้งนี้นะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะลองทราบคร่าวๆก่อนเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของธนาคารกรุงไทยนะแล้วก็ search ไปเลยค่ะว่าสินเชื่อ Smart Money นะคะ คุณสามารถที่จะเข้าไปดูนะคะว่าถ้าเรากู้เงินเท่านี้เราจะต้องผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ เราก็เพียงแค่กรอกว่าเราอาชีพอะไรนะคะ มีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ วงเงินที่เราต้องการกู้ รวมไปถึงระยะเวลาที่เราต้องการผ่อน เมื่อเรากรอกข้อมูลครบทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะขึ้นค่างวดมาให้เราด้วยนะคะ ว่าเราจะต้องผ่อนต่อเดือนเนี่ยตกเดือนละเท่าไหร่ แล้วเราสามารถที่จะผ่อนไหวไหมนะ ซึ่งทั้งนี้ค่ะ เอกสารที่ใช้ในการสมัครก็ง่ายมากๆเลย สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวพนักงานต้นฉบับหนังสือรับรองรายได้ หรือสลิปเงินเดือนล่าสุดนะคะ หรือต้นฉบับหลักฐานอื่นที่แสดงรายได้ที่เชื่อถือได้ ในส่วนของ statement บัญชี ในกรณีที่เป็นบุคคลทั่วไปที่มีรายได้ประจำนะคะ ใช้ statement ย้อนหลังมากกว่า 3 เดือน ในกรณีเจ้าของร้านค้ารายย่อยทั่วไปใช้ statement ที่ดำเนินธุรกิจย้อนหลัง 1 ปีนะคะสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนในกรณีที่ถ้าเรามีนะ หรือสำเนาทะเบียนการค้าถ้ามีเช่นเดียวกันค่ะ เอกสารใบแจ้งยอดบัญชีสินเชื่อบุคคล สินเชื่อบัตรเครดิตเดือนล่าสุด หรือเอกสารอื่นในลักษณะเดียวกัน หากต้องการกู้เพื่อไปชำระค่าสินเชื่ออื่นๆนะคะ ที่เป็นอาจจะเป็นสินเชื่อบุคคล สินเชื่อบัตรเครดิตใด ๆ ที่เรามีอยู่นะ ต้องบอกว่าสินเชื่อตัวนี้เนี่ยเหมาะกับบุคคลที่อาจจะต้องการรวบหนี้เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เป็นหนี้ก้อนเดียวนะ ไม่เป็นหนี้ประปรายตรงนู้นตรงนี้หลายที่แล้วก็ต้องส่งยอดค่างวดทุกๆที่เลยเนี่ยเราก็อาจจะหนักเกินไปสำหรับเรานะคะสำหรับท่านใดที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้เงินอยู่ คุณก็ลองดูสินเชื่อประเภทนี้ก็ได้นะคะ กดสมัครได้ที่หน้าเว็บไซต์เลย ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยสำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ